สวัสดีครับ อ่ะบรรยากาศดีๆ มาบ้านสวนพี่น้อง โอ้ ต้นบักตาลมัน เป็นแถวเลย ทั้งพุ่นไอ้ เอาเรือไปพายดินอยู่พุ่น พุ่น <laughs> มีหอดปีกล้วย โอ้ บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยมาเด่นบ้านสวน เดินทางมาสี่สิบกิโล อ่ะ บรรยากาศดีๆ โอ้ยตรง เนี่ย ปลูกตะไคร้ตะไคร้ก็ได้กินไปแถวอยู่พุ่นงามขนาดเลยพุ่น อ่ะ ปลูกผักสวนครัว งามบ่จะว่า ปลูกหยังก็ได้กินพี่น้องเอ้ย อ่ะ ดินแนวนี้ปลูกหยังก็งามตะไคร้ก็งามงามเมืองไง ใส่น้ำนี่เราหดเอา ฝนบ่ตก เบิ่งต้นตาลเฮา เป็นแถวเลย แต่ก่อนมาใหม่ๆนี่ยังต้นน้อยๆอยู่ นี่ต้นใหญ่ละจีกันอยู่ ต้นบกฮุ่งก็มีพี่น้องพี่ ต่อไปก็ได้กินแล้วบกฮุ่ง ตะไคร้นี่งามขนาดเขียว อ่ะมะละกอ แถวเลยปลูก ได้กินได้ขายพุ่นแล้วขั้นขายก็ดี อ่ะ พอใหญ่แล้วมัน แล้ว อยู่บ้านสวนแล้วมัน เดินทางมาเด่น กับลุงเรา ฝีมือเราปลูกทั้งนั้นน่ะ มะละกอ พุ่นเป็นแถวไปพุ่น ปลูกใส่น้ำในไรฮดพี่น้อง เมืองต้นตาลนี่ผมมาใหม่ต้นน้อยๆอยู่ ผ่านไป ห้าหกปี โอ้งามขนาดเลยต้นตาลก็ดี อ่ะ เนี่ย มะม่วงก็มี ลมลื่นพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ เนี่ยเอียงสิความสุข ก็ต้องอยู่ในเมืองในนาดอกอยู่น้ำ ให้น้ำสวนก็มีความสุขแล้วพี่น้อง อ่ะอยู่แล้ว ใกล้ๆน้ำแนวนี้เย็นสบายสบายสบายเลยเนาะ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะทุกคนก็ดี ให้กำลังใจกันเด้อเคลียร์เตอร์กันดี อ่ะ เห็นคลิปกันก็ทักทายกันเนาะอ่ะ ให้กำลังใจกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องโอ้นั่นไว้ดักปลา อ่ะไว้ เป็นอวน ไว้ดักปูดักปลากิน ต้นตาลเอาเป็นแถวเลยโอเคครับผมขอบคุณหลายๆเนาะ